ถ้าให้เขาขึ้นเนี่ยเขาจะเล่นน้ำ เขาจะเล่นน้ำนะกิ่งอย่างเงี้ยจะเล่นน้ำ ไม่ให้มันขึ้น ไปถ่ายทำตรงนู้นก่อน เดี๋ยวเขาจะกินนะ สิบสิบวันครั้งหนึ่งเดี๋ยววันนี้ก็ต้องให้ นี่เขาอายุปีกว่า อ่า ข้างหลังเขาเนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังตรงนี้โหนกเขาจะเล็กๆเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ นี่โหนกเขาจะแฟบๆ ชอบเล่นน้ำเนี่ยเวลาน้ำไอ้สวนสัตว์ไม่ค่อยเห็นไอ้เข้กันนอกจากฟาร์มมันจะฟาร์มจระเข้ ส่วนมากไอ้เข้ฟาร์มเขาก็ไม่ค่อยออกมาก็ไม่ค่อยให้เข้าเด็กเข้าดู ประมาณนี้มันได้ดูฟาร์มดู ไก่ดูเป็ดมั่ง ปล่อยวัวปล่อยควาย จะเอาลูกมันไม่ได้ผู้มันตายตะขาบกัด ใหม่แล้วจะ ขยายกรงเอาพื้นไอ้ พื้นเพเขา นี่จะเป็นปีกหัวเขียวปีกฟ้าม่วง เป็นมันลาด อันนี้เวลาเอาไข่ไปเพาะอยู่ไอ้ไอ้ไอ้พวก ในส่วนของวัดตอนนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงที่เอาไว้ให้ดูให้เด็กๆมาแล้วได้ชมหลากหลายมีจระเข้จระเข้ส่วนสองตัวนี้ก็ทางเจ้าของฟาร์มได้มาถวายมาเอาไว้ให้กับเด็กๆให้กับญาติโยมที่มาเที่ยวได้ดูจระเข้จระเข้มีสองตัว ชื่อเจ้าก๊อฟกับเจ้าแบงก์ก็ มาดูตัวมาโชว์ตัวได้อันนี้จระเข้อายุประมาณปีครึ่งนะก็เดี๋ยวคงอยู่กับวัดตลอดไปจนใหญ่เติบโตขึ้นเรื่อยๆมีปลา alligator ก็มีปลาแรดก็มีปลาคาร์ฟและทั้งหมดนี่คือพื้นพื้นที่เจ็ดไร่ นะที่ได้ทำเอาไว้เป็นที่สาธารณะให้มาพักผ่อนกันใน ในช่วงเย็นๆแล้วก็บรรยากาศเย็นๆหรือในช่วงเช้าๆก็มีโอกาสก็มาได้ และในส่วนของผักสวนครัวต่างๆที่ทางวัดและก็พระในวัดอาตมาทำไว้ก็ ไม่ได้เอาไปขายอะไรก็จะแจกแจกให้กับญาติโยมที่มาเที่ยว ทำได้นะถ้าเรามีที่แล้วแล้วอย่างเราทำให้ คือยังถามว่า ชาวบ้านก็มาช่วยกันมาขายของมาอะไรมานั่น พูดช่วยมันจะลมมันจะนั่น ธรรมชาติ เพราะ บ้านรักไว้ แจกให้ชาวบ้าน ใครก็จะมาเอาไปเอาไปกินพอเย็นๆเขามาเที่ยวกันแล้วเอาใครเอาก็แจก แจกให้ชาวบ้านเป็นหนึ่งพื้นที่ไม่ว่างเปล่าสองเพื่อจะเล็มยอดแจก อันนี้กิน แล้วก็ได้ตาได้พระในวัดต้องช่วยกัน สีขาวนะ นี่ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเยอะเพราะว่า คนชุมชนเนี่ย